ค่ะ เราก็จะ เกลี่ยเพื่อให้เขาเย็นนะ จะได้กรอบค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูมาฝากค่ะปลาแก้วคั่วน้ำตาลค่ะ เป็นปลาตัวเล็กนะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แคลเซียมค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะเวลาทอดจะไหม้วันนี้อุ๋ยมีเทคนิคค่ะ เราจะทอดปลาของเรายังไงให้ไม่ไหม้ไม่ขมนะ นี่เลยค่ะ เรามาทำทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปลาตัวเล็กส่วนใหญ่แล้วอะคือจะมีรสชาติออกเค็มนะ บางเจ้านี่คือเค็มทานไม่ได้เลย แต่บางที่หรือบางเจ้านะ ก็ไม่เค็มมากค่ะกำลังดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาคั่วน้ำตาล มันก็จะลดความเค็มและกลมกล่อมขึ้นค่ะ แต่ทีเนี้ยสำหรับปลาถ้าเกิดเราชิมแล้วมีรสชาติเค็มค่ะ ให้ทำตามขั้นตอนอุ่นนี้เลยนะ ให้เพื่อนนะ ใช้เกลือค่ะ ผสมน้ำค่ะ เพื่อลดความเค็มนะ เขาบอกว่าอ้าวในเมื่อปลาเค็มทำไมถึงใช้เกลือคำโบราณว่าไว้ค่ะว่าเกลือจิ้มเกลือเลยนะ มันสามารถใช้ได้ผลเลยค่ะ ให้ละลายเกลือลงไปในน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของปริมาณเกลือนะ ให้เราใส่ค่ะ ให้ละลายให้มีความรู้สึกว่าความเค็มให้อยู่ในระดับพอๆกับเนื้อปลาของเราเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากเกลือละลายแล้วนะ ให้นำปลาค่ะ ลงไป แช่ค่ะ ให้แช่ไว้ประมาณสัก5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไป5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะว่าเขาจะมีส่วนแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนช้อนออกเลยนะ อุ๋ยบอกว่าให้เวลาใส่น้ำก็ให้ใส่ ให้ท่วมปลาหน่อยนะ นี่ค่ะ มันจะเป็นส่วนหัวที่หลุดลอยออกมานะ เพราะถ้าเกิดส่วนหัวเยอะมันจะทำให้เวลาเรานำมาทอดแล้วเนื้อปลาของเราจะมีรสชาติออกขมนะ ส่วนที่ลอยออกมาเลยนะ จะเป็นส่วนหัวค่ะ นี่นะ เห็นไหม หลังจากที่เราเก็บส่วนหัวปลาออกแล้วนะ เราก็มาล้างค่ะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เราใส่นะ น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำมันปาล์มในการทอดค่ะ มันจะทำให้ปลาที่เราทอดกรอบได้นานนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ให้เราเช็คน้ำมันนะ ให้น้ำมันร้อนนะ เดี๋ยวก็จะใส่แป้งค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบไป แต่เรารอให้เขาร้อนนะ เขาเริ่มร้อนแล้วค่ะ เห็นไหม เขาเริ่มที่จะมีจุดเดือดค่ะ ให้เพื่อนใส่แป้งทอดกรอบลงไป1ช้อนค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ ให้แป้งละลายค่ะ แล้วให้เรานะ ใส่ปลาลงทอดได้เลยค่ะ เอาแค่สะเด็ดน้ำนะ แต่ปลาของเรายังมีความเปียกอยู่เลยนะ มีความชื้นอยู่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วคนเลยค่ะ ตัวของแป้งนะจะเป็นตัวช่วยในการลดอุณหภูมิความร้อนค่ะ ไม่ให้ร้อนจนเกินไป เป็นการคุมนะ มันทำให้ปลาที่เราทอดออกมากรอบ แต่ไม่ขมนะ ส่วนความเหลืองความกรอบชอบประมาณไหนนะ ให้เพื่อนกะดูได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่ใส่แป้งลงไปเราใส่ลงไปเลยอะ ปลาของเรานะแป๊บเดียวเขาก็จะออกดำๆออกไหม้แล้วนะ ไอ้นี่อุ๋ยจะใช้เวลาในการทอดโดยประมาณนะ1 นาทีค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการใส่เนื้อปลาของเราลงไปด้วยนะ ก็หมั่นคนค่ะ เพื่อให้มีความเหลืองกรอบทั่วทุกตัวนะ นี่ค่ะ พอให้ได้เหลืองตามนี้แล้วเราก็ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนการทอดนะ ให้เพื่อนเตรียมค่ะ กระดาษซับน้ำมันไว้ก่อนเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยเขาให้กระจายค่ะ อุ๋ยก็จะใส่แป้งลงไปอีกนะ แล้วคนเลยค่ะ เพื่อให้เขากระจายนะ เราอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นแป้งเขาจะดำนะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วเราก็มาใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยก็จะใช้เวลาในการทอดโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ1 นาทีนะ ไม่นานค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งค่ะ เราจะใส่แป้งนะ ปริมาณค่ะ ลดลงค่ะ รอบแรกอุ๋ยใส่1ช้อน รอบที่2ก็จะใส่แค่ครึ่งช้อน และรอบที่3ก็จะใส่ครึ่งช้อนนะ เพราะตัวของแป้งเป็นการลด อุณหภูมิของความร้อนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงทอดเลยค่ะ แล้วเราก็หมั่นคนเลยนะ ส่วนของเวลานะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการใส่ด้วยนะ มันก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 วินาทีหรือ 1 นาทีนะ นี่ค่ะ ให้เรานะเกลี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นก่อนนะ ต้องรอให้เย็นค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ปลาของเราจะไม่กรอบค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทำเมนูอะไรต่างๆนะ เราต้องพักปลาให้เย็นค่ะ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะ เขาก็จะกรอบแล้วค่ะ นี่นะ ให้เพื่อนเปิดไฟอ่อนๆค่ะ เราเทน้ำมันออกเลยนะ เปิดไฟอ่อนแล้วใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคั่วนะ ให้เกิดความร้อนที่ตัวปลาก่อนนะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้นะ ปลาค่ะ อุ๋ยจะไม่เค็มเลยนะ หลังจากที่อุ๋ยอะนำไปแช่น้ำเกลือค่ะ การแช่น้ำเกลือจะทำให้ปลาหายเค็มนะ อุ๋ยก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ให้มีรสชาตินะ แล้วเราก็มาโรยน้ำตาลลงไปเลย จะออกเค็มๆหวานๆนะ คั่วเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเกลี่ยเพื่อให้เขาเย็นนะ จะได้กรอบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ